มีใครบ้างครับที่กำลังเป็นคุณแม่ มือใหม่นะหรือคุณแม่ที่ มีลูกเล็กๆนะครับ อยู่ในวัยช่วงอายุ 30 ปีนะครับวันนี้ก็อยากจะมา มีแผนนะครับปกป้องคุ้มครองคุณแม่ ทำไมต้องปกป้องคุ้มครองคุณแม่ครับเพราะว่าคุณแม่เป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากๆนะครับเคยได้ยินไหมครับว่าโลกนี้ ถูกสร้างขึ้นด้วยสองมือแม่นะครับถ้าคุณแม่เลี้ยงลูกดีนะครับเป็นคนดีมีคุณภาพนะครับ ก็จะทำให้เด็กคนนั้นเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่นะครับซึ่งจะเป็นผู้ที่ สร้างโลกในอนาคตต่อไปใช่ไหมครับแต่เด็กที่จะเป็นเด็กที่ดีมีคุณภาพได้ต้องมีการศึกษาใช่ไหมเพราะฉะนั้น คุณแม่ก็เลยจะต้องวางแผนปกป้อง อนาคตทางการศึกษาให้กับลูกด้วยนะครับวันนี้นะครับผมอยากจะนำเสนอแผนแผนหนึ่งนะครับแผนนี้นะ อยากให้กับคุณแม่นะครับโดย คุณแม่ต้อง จ้างผม <laughs> จ้างผมเป็นผู้ช่วยนะครับผมขอ ค่าแรงนะครับเดือนละ 1,463 บาทนะครับสำหรับคุณแม่อายุ 30 ปีนะถ้าคุณแม่จ้างผมเนี่ยผมจะทำอะไรให้กับคุณแม่ได้บ้างนะครับ ผมทำงานให้อยู่ 6 เรื่อง 6 ข้อด้วยกันนะครับ เรื่องที่1นะครับเอาเรื่องที่1ก็ถ้าคุณแม่จากไปนะครับทุกกรณีไม่ว่าอะไรก็ตาม ผมนะครับจะเอาเงินไปให้ลูกของคุณแม่เนี่ย2 ล้านบาทนะครับกรณีถ้าจากไปนะครับหลังตั้งแต่เริ่มทำแผนโครงการนี้นะครับ เรื่องที่2นะครับถ้าคุณแม่ไม่ได้จากไปแต่ถ้าเกิดเจ็บป่วยหรือว่าอุบัติเหตุพิการนะครับ ผมก็จะเอาเงิน1 ล้านบาทนะครับไปมอบให้กับคุณแม่ไว้ดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลลูกนะครับ เรื่องที่3นะครับที่ผมจะช่วยดูแลได้ก็คือถ้าคุณแม่ ตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งระยะลุกลามนะครับ ผมก็จะเอาเงิน1 ล้านบาทไปให้กับคุณแม่นะครับ เรื่องที่4นะครับถ้า ตรวจเจอนะครับ ระยะเริ่มต้นนะครับระยะเริ่มต้นนี้จ่ายให้เอาเงินไปให้อีก 400,000 บาทนะครับอันนี้กรณีตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งจ่ายให้เป็นเงินก้อนนะครับ ถ้าเป็นมะเร็งแล้วเนี่ยเบี้ยประกันนะครับที่จ้างผมเนี่ยนะครับ จ้างผมเดือนละ 1,463 บาทถ้าหมอวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งนะครับคุณแม่ไม่ต้องจ่ายเบี้ยอีก30 ปีนะครับ30 ปี บริษัทจะจ่ายให้แทนนะครับจนครบ30 ปีจะเป็นเงินเท่าไหร่ ก็ขึ้นไปดูที่ผลประกอบการตอนนั้นนะครับอันนี้ก็คือถ้าเป็นมะเร็งเนี่ยไม่ต้องจ่ายเบี้ยเลยนะครับ เรื่องที่6นะครับคุณแม่ตั้งแต่ เรื่องที่1ข้อที่1ถึงข้อที่5นะครับคุณแม่ไม่เป็นอะไรเลยนะครับอยู่ดีมีสุขดูแลลูกจนเรียนจบนะครับ อายุครบ60 ปีนะครับผมจะเอาเงินไปคืนคุณแม่อีก ประมาณนะครับ 861 บาทนะครับ อันนี้คือแผนคุ้มครองปกป้องอนาคตทางการศึกษาของลูกนะครับ โดยคุณแม่เนี่ยจ้างผู้ช่วย <laughs> ผู้ช่วยคือตัวแทนอย่างผมนะครับ เดือนละ 1,463 บาท ก็คือเบี้ยประกันที่เราจ่ายแต่ละเดือนนะครับ ถ้าเราจ่ายไปนะครับ ปี 2 ปีนะครับ ถ้าตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งนะครับ ไม่ต้องจ่ายเบี้ย บริษัทจะจ่ายให้แทนจนถึงอายุ ก็จ่ายให้ครบ 30 ปี ขึ้นอยู่กับว่าไปตรวจเจอปีไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแผนหนึ่งสำหรับคุณแม่ทุกท่านนะครับ ถ้ายังไม่ได้วางแผน ผมคิดว่าโครงการนี้ดีและมีประโยชน์กับคุณแม่และลูกจริงๆนะครับ สวัสดีครับ